พี่น้อง ฝนตกแฮงอีหลี เขาเจ้าข่าวว่ามื้อนี้นะ 70% แฮงแฮง เบิดคืนเลยมันตกนะ ตกเลี่ยนมื้อเลยพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้ ว่าสิไปเมือนา ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ พี่น้อง อยู่ทางไทยฝนตกแฮงอยู่บ่ อยู่ทางลาวนะ มื้อนี้คือสิแฮง อยู่เซโปนน่ะน้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่แม่นเมืองครีมเนาะ น้ำท่วมแล้วอยู่ลาวอะพี่น้องเอ้ย แฮงเลย ฝนตกแฮงแฮงแฮง สบายดีพี่น้อง อ้าว สบายดียามเช้า สบายดีก่อน สบายดี
อันนี้
มื้อนี้ฝนตกแฮง เบิ่งมา มื้อนี้ฝนตกแฮงพี่น้อง จักสิไปทางใด ว่าสิไปเมือนา ว่าสิไปนาพี่น้องเอ้ย ให้ฝนเซาซะก่อน
เมือ
แต่ว่าพายุเข้าลาวแฮงเนาะ น้ำก็ท่วมอยู่ลาวพี่น้องเอ้ย สิไปหาจี้ อยู่กับสาวอิงเด้อ มื้อนี้เด้อ ฝนตกแฮงนะ ว่าสิไปเมือนาพี่น้อง คิดว่าสิไปเมือนา แต่ว่าฝนตกละทางก่อน <laughs> เป็นว่าสิไปเมือนามื้อเดียวนี่บ่เนาะ ฝนตกก่อน สาวอิง มื้อนี้ครีมสิพาออกไปหาเลาะทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ จักสิไปฮอดนาหรือบ่ มาลุ้นกันนะ มาลุ้นกันเด้อ สาวอิง สบายดี FC ก่อน ป้า สวนงามๆ พี่น้องเอ้ย มาหาครีมแต่เช้าๆ มาลุ้นกันว่าครีมสิไปฮอดทุ่งนาอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าครีมว่าสิออกไปยามเข้านาเนาะ ไปยามนา <laughs> แต่ว่าฝนตกละทางเฮาก่อนตอนนี้นะ พี่น้อง เข้านา มาขอหัว น้องจื่อบ่หนทางไปนาไผอันนี้ มื้อนี้ครีมสิออกนาสาวดรีมเด้อพี่น้อง ออกไปสวน สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ เนาะ ประมาณ 3 โมงครึ่ง มื้อนี้ครีม บ่แม่น หลังจากฝนตกได้เบิดมื้อเนาะพี่น้อง มาหากะเช้า ครีมออกมาสวนสาวดรีมเนาะ แต่ว่าลืมกะแจฮั้วพี่น้อง สิลักปีนเข้าไปกินอยู่ในเนาะ เพราะว่าเถียงมันกะออกมาละ ครีมสิไปปีนเข้าในฮั้วนะ ซื้อตำตีนไก่มากินพี่น้อง สิมากินอยู่สวนสาวดรีมเนาะ ไป หาวิธีเข้าอยู่เนาะ เต้นเข้าด้วยวิธีใด ปีนบ่วะ ปีนเอาบ่พี่น้องเอ้ย ครีมสิปีน ลักปีนฮั้ว อย่าว่าเด้อ เดี๋ยวให้มันก่อนเนี่ย ฮั้วหักอย่างนี้เนาะ สูสีแฮงเลย เข้าได้พี่น้อง เข้าได้แล้ว ตึกบ่พี่น้อง ทำอิดแล้วว่าสิอันมากินอยู่เถียงนา อันนี้บัดแล้ว อ๋อ แม่นเนาะ ครีมก็เลยบ่ได้กิน นี่ข้าวดำนำหลังเนาะ แต่บ่อนอื่นนะมันสิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศนะ ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย พายุเข้าลาวเด้อ เสียงเขาเจ้าปะ เขาเจ้าอยู่ในเถียงเขาเจ้าเองเนาะ ป้า หญ้าแม่ยายดรีมนะ กบหยัง มักนอดปะวะ หญ้าก็ได้ มีน้ำสางนำพี่น้อง เดี๋ยวสิมากินตำกันเลยนะพี่น้องเนาะ ครีมซื้อตำมา เดี๋ยวสิมาแกะเลย พี่น้อง ซื้อตำมา ตำตีนไก่เด้อพี่น้อง บ่แม่นตำตีนคน นี่ 10 พัน เดี๋ยวครีมสิมา มีหน่อไม้ต้มนำเนาะ แล้วครีมสิมาถอก หาออกเฮือนแล้วพี่น้อง ฝนตก พายุเข้าลาว ว่าสิไปนั่งกินอยู่กลางทุ่งนา มันเปื้อนพี่น้อง นี่เนาะ ตำเฮา ผักเขียวจ้ะ ตาแซ่บบ่พี่น้อง มีหัวหอยนำ นะ มาเด้อพี่น้อง มาลงมือกินกันเลย นี่ สีหน้าตำเฮาประมาณนี้ เดี๋ยวสิมากินกันเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นะ เจ็บปากอยู่เด้อ หากะพักผ่อนได้ 3 มื้อ ว่าสิบ่กินตำเนาะ แต่มันก็อยาก <laughs> ทั้งเจ็บปากทั้งเจ็บท้องพี่น้อง กระเพาะขึ้น เดี๋ยวสิมาลุ้นนำกันว่า ที่ว่าเฮากินไปเฮาสิเป็นแนวใดเนาะ หลังจากที่ว่าเจ็บกระเพาะมา มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าสิเจ็บอีกอยู่บ่ <laughs> แต่ว่าเฮาสั่งเขาเจ้าตำบ่เผ็ดเนาะ มากินกันเลย พากินนะพี่น้อง ฝนสิตก ฝนสิตกห้ามหัวแล้วนะ บรรยากาศ ปาก เอาฮ้อนมา หน่อไม้ต้มพี่น้อง ฟังเพลงกับแม่ยายดรีมตำ ตำบักหุ่ง เขาจะกินเนาะ นี่เนาะ ตอนตีนไก่เฮา พี่น้อง คืออื่นบ่อยากลงนี่แหละ เจ็บปากแฮง กลืนกิน พี่น้อง อันเถียงไกลๆ เขาเจ้า เขาจะอยู่หลายคน เขาเจ้าเว้าดังๆ <laughs> เขาเจ้าซุ่มแซว ซุ่มแซวอยู่ทุ่งนา มันอาจสิดังหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> ฟังเขาเจ้าเว้าอยู่ได้เด้ เขาเจ้าเว้าเถียง <laughs> เว้าผู้เฒ่า ใช้มือได้พี่น้องเอ้ย กินคนเดียว ทำอิดน่ะ มื้อนี้ฝนตก พ่อใหญ่ดอนมันไปเลี้ยงงัวเนาะ แม่ดีมให้มาเกี่ยวหญ้า ลืมเกี่ยว บ่บอกไผนะว่าสิมา ค่อยกินเด้อพี่น้อง ครีมเจ็บปาก <laughs> ฮ้อนแฮง บรรยากาศ เหงื่อออก ตอนตีนไก่ แซ่บหลาย <laughs> ของเขาก็สิไปนาพี่น้อง มีเรื่องว่าฝนตกบ่ปากกะซานเปื้อน หนทางเปื้อน น้ำถ้วมแล้วอยู่ลาวนะพี่น้อง ขาบ้านห้วยถ้วมนี่ สะหวันนะเขตต้องถ้วมเบิด <laughs> เพราะว่าบ้านครีมมันสูงอันนี้เนาะพี่น้อง แซ่บ อันถุงหนึ่ง 30 บาท 10,000 กีบพี่น้อง ตำตีนไก่ ฮ้อน ว่าจะมาเจ้าเฮ็ดเผ็ดก็ยังเฮ็ดเผ็ดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> หวานอยู่ว่านะ เจ็บปากพี่น้อง แนวกินบ่ให้เว้าจ้ะ ยังบ่หลาย ตีนไก่ เฮ้ย โพย ฝนหยิบไปได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ พากิน มันตกเลยพี่น้อง ไปใส่กันยาก ມື້ນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິເປັນກະເພາະ ກິນຫອຍນາງລົມ ກິນຫອຍແຄງເນາະ ມັນຜິດນຳຫອຍແຄງເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນອັນນີ້ ປົກກະຕິຄຣີມກໍບໍ່ໄດ້ຜິດດອກ ກິນແຕ່ລະເທື່ອກໍບໍ່ເຄີຍເຈັບທ້ອງເລີຍ ຫາກໍເປັນມື້ນັ້ນແຫຼະເນາະ ເປັນແຮງເກືອບຕາຍ. <laughs> ຊິບໍ່ກິນຈັກເທື່ອບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ພິດຫອຍແຄງ ອາຫານທະເລມັນມີພິດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝົນມາແລ້ວ. ຫອຍໄດ້ບາດ. ຝົນນະພີ່ນ້ອງ ແບບມັນຕົກລິນຊື່ໆນະພີ່ນ້ອງ ຕົກບໍ່ແຮງບາດດຽວ ແຮງໃຫ້ນ້ຳມາ ນ້ຳຖ້ວມເບິດແລ້ວ. ເຂົາເຈົ້າຢາກໄດ້ປາ ມັນຕົກພໍດີເປືອກ ພໍດີໄປຍາກ. ເບິດ ຄຳສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ ສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດ. ເບິດ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສວຍແລ້ວມັນ ຝົນມາຮອດແລ້ວແຫຼະ ສຽງຝົນມາແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄດ້ເມືອເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາໜ້ອຍດຽວເນາະ. ດຽວຖ່າຍເບິ່ງທາງນີ້ ທາງນີ້ນະບໍ່ມີຝົນ ມັນມາທາງໜ້າຄຣີມ ທາງບ້ານໂພນສິມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຊິໄດ້ເມືອເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາແລ້ວ <laughs> ວ່າຊິນັ່ງຊິວໆດອກ.
<laughs> โทรศัพท์เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนแฮง ฝนแฮง มาบ่ฮอดเฮือนพี่น้อง ไปมาฮอดเฮือนซะแหละ ฝนตกห่ำหัว อ้าว ฮอดเฮือนซะแหละ ฝนตกห่ำหัว เมือบ่ฮอดเฮือนจ้ะ ป้า ลมก็มาได้แล้ว แห้ง แห้งเปียกเลย ไปมาแต่สวน ฝนตก มันหลาดทางก่อน ป้าด พี่น้อง พี่มาแฮงกระดกกระดอแท้ ไคแต่เฮามาฮอดเฮือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดเฮือนสาวครีมก็ฮอดเฮือนสาวแหล่ แฮงแฮงอีหลีฝนน่ะ ตกเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย พอดีอยู่ยากลำบากแฮงอีหลี พี่น้อง ตกแฮงอีหลีแน่ ท่วมเบิดเฮือนหั่นน่ะ เข้าในเฮือนน่ะ มันจังนี่น่ะ ทางไทยเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ฝนตกแฮงอยู่บ่น้อ ป้า แม่นอีหลี ปากแห้งๆ เลย พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขี้ก็สิพาไว้ส่ำนี้เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ตอนนี้ก็ฝนยังตกรินอยู่เนาะครีมพากันมาแต่เฮือนเสาแหล่เนาะพี่น้องเนาะเปียกเบิดครีมอาบน้ำมาลุ้นกันว่าครีมสิไข้หรือสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องอาบน้ำฝนแข่งฝนอีกโอ้ยหากะพืช กะสิมาเป็นอีกบ่เนาะลองอาบน้ำฝนเบิ่งเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่